สบายดีพี้น้อง ตอนเช้าเด้อพี้น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งแม่หล้าเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังแม่
สบายดีพี้น้อง ว่าสิเฮ็ดหมกเขียด ตอนเที่ยงกินหมกเขียดพี้น้องเอ้ย
หมกเขียด
ผัวพี่หล้าไปหาเมื่อคืนนี่หั่น ฝนตกแฮง
กบบ่ได้ซ้ำ
กบบ่ได้เอา เพิ่นเลยเอาแต่เขียดน้อย เพิ่นอยากกินหมกเขียดน้อย เพิ่นผัวว่า เลยเอาแต่โตน้อย กำลังสิซอยหัวสิงไคใบมะกรูดพี้น้องเอ้ย
ใส่หัวบวบอะ
หอมแดง ใส่หัวหอมนำ นี่จะอร่อย อร่อย
ซอยใส่นี่แล้วพี้น้อง บ่แสบตาบ่แม่
อาจารย์เอามาให้แม่นะ
เตรียมจาน ใส่หอมบัว หั่นไปนี่เลย โอ้ ผักอีตู่บ่แม่นะ ผักอีตู่ใส่
ทับกันแล้วมันจะแห้ว
ใส่แล้วก็หอม นี่ก็ใบตอง จะแบบสิปิ้งเอาบ่แม่
บ่แล้ว มันก็เฮ็ดแบบหมก
แบบหมก หมกเขียด
ซ้ำบ่แพ้นะ มะม่วงแพ้นะ ซ้ำว่ากินน้ำผึ้ง
เนี่ยมันเป็นอะไร
ตำพี้น้อง
ตำเครื่องปรุงใส่เขียดนั่นละ
หอม จะใส่หมากพริกพร้อม
มีพริกหอม หอม ใบมะกรูด หัวสิไค
ข้างหม้อ แล้วก็เทนี่ลงใส่
เออ หัวเจ้ามันนั่นน่ะก็เข้า
แต่สิคนเข้ากันบ่แม่
เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
คนก่อนเลย มีข้าวเบือพร้อม ตำข้าวเบือเล็กๆ ตอนเช้า ฝนกะตกแต่ 6 โมงพู้นพี้น้อง ฝนตกหว่างตอนเช้า เห็นบ่ต้นหมากพริก อีนาลีหีถังแก๊ส หมากพริกนี่กูฝากถึงมึง สิไปยัดใส่หีมึงนี่ ฮ้อนๆ เลย แล้วก็พวกติ่งแตดสะระแหน่เสือก เรื่องกูเดินแบบนะ กูอยากเดินอะไรก็เดิน กูอยากเป็น บัดกูใหญ่มากูเป็นอีหลีเด้ กูงามกว่าสูเด้ เอ้ย บ่ฮู้เรื่องอย่าเสือกสะระแหน่หลาย ติ่งแตด บ่แม่นชีวิตสู กูโตมากูอยากเป็นหยังก็เป็น อย่าสะระแหน่หลาย เบิ่งแม่หล้าเพิ่นตำหยังอยู่ในพี้น้อง ป้าด ตำแบบแฮงๆ เลย ป้าด ครกแตกแท้ๆ แบบนี้
ตำแฮงแล้วมันจึงแหลกเบิด
มีน้ำพร้อม สิไปก่อแตกอีนั่น อีผ้าตายืดเลยนี่ ฝากถึงมึงด้วยนี่ โอ้ ต้นใบอีขูด ไปเกาะหีมึงอันนี้ค่ะ กูสิเด็ดไปแล้วก็เสียบเข้าไปหีมึงเลย เออ กอหน่อไม้ก็เริ่มเป็นพุ่มใหญ่แล้วพี้น้อง ไปเบิ่งแม่หล้าเฮ็ดหยังอีกพี้น้อง บ่ต้องปลาแดกบ่
ใส่ปลาแดกแป้งนัว
โอ้ ปลาแดกแป้งนัวข้าวคั่ว บ่แม่นเนาะ <laughs> เข้าคนเข้ากัน กูสิบอกพวกมึงให้ พวกติ่งแตกอุรังอุตัง หียานหีเหยิง อย่าสะระแหน่หลาย เรื่องเฮียนกูก็ได้เฮียนมาแล้ว เดินแบบนะ เดินแบบกูก็เฮียนมาใหม่เรียบร้อย เดินงามกว่าสูอีก แต่กูเฮ็ดในคลิปนะ เพื่อความม่วนของกู นี่หมากม่วงใหญ่ เอาไว้ไปแดกใส่ปากสะระแหน่ของสูนะ ปากปลาแดกนะ นี่ ไปยัดแดกใส่เลย ยัดใส่แข้วมันมุ่นพู้นแหละ พวกมึงเอาไปเฮียนมาใหม่ไป ก็สิมาเว้าใส่กูนะ ให้เด็กน้อยมาถอนหงอก นี่ก็หมากนาว ไปปาดแล้วก็บีบใส่หีมึง ให้มันแสบหีมึง เอาเกลือโรย โอ้ย หักซ้ำ บ่เป็นหยัง ปลูกใหม่ เห็นบ่ต้นหมากสาลีนี่ กินเป็นตาแซ่บได้ ถ้ามันใหญ่ ถ้ามันแก่นะ มันคือมึง หมากไม้ทุกชนิด กูเคยกินหมดทุกอย่าง เด้ออีพาเด้อ ฝากถึงมึงพร้อม เนาะ ทำไมโพสนะหาได้ มึงมีหมากองุ่นติ ว่าอีนี่บ่เคยกินหมากองุ่น เอาแต่หมากม่วง หมากเกี้ยง แล้วกะหมากอิหยังเขียวๆของมันนั่นนะ แล้วก็หมากกล้วยเบิดเท่านั้น เอามาอ้าง โอ้โกย อย่าเอามาอ้างเถิด ไปอ้างอยู่ตลาดข้างทางพู้น ไปโลด บ่ต้องเอามาอ้าง ขี้เกียจ บ่ได้อยาก เคยกินมาแล้ว ยังเอามาอ้างอยู่ ยังอ้างแล้วผิดหัวเพิ่นติ โอ้ย มึงเห็นบ่นี่หมากูนี่ เป็นตาแพงได๋ ฮู้จักความอีก บ่คือพวกมึงเนาะ ข้าวเหนียว ฮู้จักความกว่าคนใด อิหยังเข้ามามันกะเห่า คนกะเห่า งัวกะเห่า เห่าไปเบิดดอกโจรกะ แล้วมึงเข้ามามันก็กัดหีมึงเลย มาเอาไม้จิ้มฟันพี่น้อง สิไปเฮ็ดหมกเขียด มึงเห็นบ่ก้อนหินนี่ หือ พวกอุรังอุตัง ดึกใส่หัวมึง หัวมึงแตก กะปากมึงสาระแนแข้วหัก เห็นบ่ อันนี้กะศาลผีนี่ สิไปบอกไปหักคอมึงอยู่เฮือนพู้น ฮู้บ่ โอ้ย เห็นบ่ มันนอนนี่ มันฮู้จักความนี่ บ่คือมึง มันบ่ได้แล่นกะแล่นนี่ สามโตสี่โตนี่ ก็ไปเบิ่งทางในต่อ ความขี้ดื้อก็อยู่นั่นแหละพี่น้อง หมากะ ไปตัดใบตองพี่น้อง ถ่ายนำก้น <laughs> หมาเห่าหอน กลางเว็นก็หอน กลางคืนก็หอน มาขอใบตอง ขอเงินคนใจพี่น้อง ในข้างขานี่แหละ เห่าหอนหยังสู
ตัวหลานน่ะ
มาเอาใบตอง
มันอยากให้เพิ่นพาไปสิได้เด้เนาะ
นี่หมากหุ่ง จะว่าหยังแม่
โอ้ย เว้าคาเวียร์แหล้ว มันอยากให้พ่อเฒ่าพาไปไส มันนั่งคารถอยู่ โอ้ย ให้คนพาเตี้ยเนาะ
เดี๋ยวจะก็เอาใบงามๆต่ำๆนะ นี่
ต่ำเด้อ คนมัน
เอาใบสูงก็บ่ได้แล้ว
มานี่
ได้ใบหนึ่ง
กะหีเหี่ยว
<laughs>
หิ้วหีใบนะ หิ้วหีมา เพราะว่า
เพลงพี่น้อง ผีต้นตานีพี่น้อง สิงสถิตอยู่ในนี่แหละ ที่บอกไปหักคออีพวกอุรังอุตังนี่
บ่ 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 แม่สิปาด
แม่สิปาดได้ ไปหักแล้วมันก็ตาย มันก็บ่ได้เว้า ตัดออกพี้น้อง เอาแต่สองใบนะ
เอานั่นแหละ ยังหลาย เขียดก็บ่ได้หลายปานเลย
มันน่ะกินหมากกล้วยหลาย มันเอาหมากกล้วยไปอม มันผีตานีเฮ็ดผิด ผีต้นตานี มันก็เลยไปหักคอ
แล้วก็นิทานพี่ช่างเนาะ อันนั้นบ่รู้เรื่องเลยลูก นิทานพี่ช่างเจ้าหั่น บ่
นิทานหีเหี่ยว เปิดอุรังอุตังหียาน
โอ้
<laughs> พวกสะระแหน่เสือก ปากปลาแดก
แล้วก็หมกเขียดก่อนเด้อ หมกเขียดสู่กินก่อน
เมือบัดนี้พี่น้อง ได้แล้วก็เมือ ใบตองไปฟาดปากอีสะระแหน่ ไปหมกหีมัน ถ้าพวกมึงอยากเอาออกก็เอาออก เส้นกูนี่ เอาไปโลด บ่ได้แคร์ บ่ได้แคร์หมาเหี้ย หน้าเหี้ยสูน่ะ ดังปึ้งหียาน โต่งโหลงสูน่ะ โอ้ย บ่ได้สะออน ต้นหมากสาลีก็สูงท่วมหัวสูแล้วนี่ เห็นบ่ มันทันได้แก่ มันบ่ได้แก่เลย เอาไปต้มกินแล้วมันยัดใส่ปากสู หมากสาลีน่ะ
ใส่น้ำหนึ่งหลายอยู่
หลังจากได้ใบมาแล้วก็มาสีกๆๆออก แล้วก็มาห่อ
เอ้ย สูตรพี่ล่านะ
สูตรทันสมัย
เอาน้ำฮ้อน อายน้ำฮ้อนเอา
เอาน้ำฮ้อน โอ้ เป็นจั่งใดล่ะตาโป เคยกินหมกเขียดแบบนี้บ่ เคยกินบ่ หมกเขียดหอมๆแซ่บๆแบบนี้ค่ะ เคยกินคือกูบ่ ของไฮ่ของงานนี่ แม่หล้าเฮ็ดกินมื้อนี้ ทันได้เฮ็ดเด้พี้น้อง เพิ่นยังวนกับอันนั้นอยู่ โอ้ เอาใบตอง แซ่บแท้ๆ มัน เบิ่งท้องฟ้านี่ มืดนี่ ฝน คือฝนสิตกนี่ มันอยากผ่า มันตอนใดก็ผ่าเด้อ ผ่าอีพากับอีปักนำ แล้วก็อีเหี้ยตาโปเนี่ย เอาฮูปออกทั่วทีปทั่วแดนนะ ช่องของกูออกไปด่านะ มันอยากได้ด่า มันก็ผ่ามาบาดเดียวเลยเด้อพี่น้อง มันด่ามื้อใดมันก็ผ่ามื้อนั่นแหละ ความเหี้ยของมันน่ะ จะเอามาสลีได้ไหมแดกสิหีมึงเนาะ จะไป แต่กูไปได้เนาะ ไปบ่ได้ดอก มันเป็นประเทศแม่กู มึงลองมาประเทศลาวมึงดูเด้ กูสิเอามาสลียัดใส่หีมึงโลด กูต้มสุกแล้วยัดใส่หีมึง มึงเห็นบ่ ต้นสาลีเลียสูง ท่วมหัวมึงแหละ สิกินได้อยู่เด้นี่ แต่มันแก่ก่อนนี่ ต้มแล้วยัดใส่หีมึงโลด กินโซมพร้อม สองคนอย่าเว้าหยัง
โอ๊ย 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 โอ๊ย
กำลังห่อ
สบายดีพี้น้อง หมกเขียดน้อยเด้อพี้น้องเด้อ
หมกเขียดน้อย ฝนตกพี้น้องเมื่อคืนนี้ น้ำบ่ได้เข้าเฮือน อย่าคิดว่าน้ำสกปรกเด้อ เออ
ลูกข่อย โอ้
น้ำ อันหมกเขียดน้อย กระแตกเพิ่นไปก้านคืนนี่
มันอยู่สูงใบตองกะ
นั่นเสยอยู่ จ้ะ จ้ะ นั่น ห่างเลย ห่างเลย
ห่อได้แล้ว สองหมก
เขียดน้ำเต้า เขียดขาคำ พี้น้องเอ้ย
เขียดน้อยๆ ค่ะ
เขียดขาคำ เขียดน้ำเต้า
เช็ดให้มันแห้งพี้น้อง
บ่มีอันช่วงใหญ่บ่ตอง
อันนี้ก็ต้มแล้วเหาะ ต้มหม้อหนึ่ง สิค้าง สิหัวตั้งขึ้น หมกเขียดพี้น้อง สิเป็นได้ก็เป็นเนาะพี้น้องเนาะ คนบางคนหั้นนะ ตอแหลดัดจริตสร้างภาพ มันบ่เว้า จิ๊ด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  ซอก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  เซ็ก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  สะระแหน่เสือกปากปลาแดกเนาะพี้น้อง แก๊งพวกอุลังอุตัง พวกผีบ้า พวกผีบอ บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะพี้น้องเนาะ นี่มึงเห็นบ่มดส้มนี่ สิไปให้มันกัดหีมึงเด้อนี่ ส่งมันไป มดส้มนี่ ต้นผักคะเด้อพี้น้องเด้อนี่เด้อ มีหนามหลายๆ สิไปเกาะแตดพวกฝูงอุลังอุตังติ่งแตดทั้งหลาย พวกปากปลาแดกเอาไปเกาะปากมันเนาะ มึงเคยกินเลยวะนี่ ใบผักคะนี่ แซ่บได้ ไปต้มใส่แกงหน่อไม้นะ นัวๆ กลิ่นก็หอมอีก ต้นหมากพริก ฝนตกใส่ เริ่มอยากเหี่ยวๆ โอ้ พากันขยันพี้น้อง สองแม่ลูกพากันขยันล้างหยังบ่ฮู้ ตอนนี้ก็ค้างขึ้นเลยเนาะพี้น้องเนาะ อันนี้ติ้งไว้พร้อม มันแน่น มันหนา เวลาอ้ายขึ้นแล้วก็มันก็สิอบอยู่นี่แหละพี้น้อง
ยังดุกดิก
กินบ่มือนี่งามกว่า คลิปนี้คิงจะลาไปก่อนพี้น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนพี้น้องเด้อ บ๊ายบาย